วันนี้จะพามาชมคอนโดที่ลงทุนก็คุ้มอยู่เองก็สบาย ราคาก็ยังสบายกระเป๋า นี่เลยค่ะ ชมดอยคอนโดมิเนียม สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอิ๋วนะคะ ที่คอนโดชมดอย ตึกนี้จะเป็นตึกเหลี่ยมนะคะ ห้องที่อิ๋วจะพาไปชมในวันนี้เป็นห้องสตูดิโอนะคะ สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ อยู่บนชั้นสองค่ะ คอนโดนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่จะซื้อไว้อยู่เอง หรือว่าลงทุนนะคะ ลงทุนก็คือเอาเอาไว้ปล่อยเช่านะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เอาปล่อยเช่าให้นักศึกษาหรือว่าคนทำงานก็ได้นะคะ แถมราคายังดีอีกด้วยนะคะ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ อ่า เมย่า วันนิมมาน แล้วก็โซนนิมมานอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยัง อ่า ใกล้กับทางขึ้นดอยสุเทพนะคะ อยู่บนถนนคันคลองเนาะ คอนโดนี้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกของคอนโดนี้นะคะ ก็จะมีทั้งนี่เลย สระว่ายน้ำ ฟิตเนสนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีสวนเอาไว้สำหรับนั่งทำงานหรือว่าพักผ่อนได้ด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบนห้องกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้อิ๋วก็อยู่บนห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวอิ๋วขอแจ้งอีกทีนะคะ ห้องนี้เป็นห้องแบบสตูดิโอนะคะ อยู่ชั้นสองค่ะ ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ เป็นห้องแบบ เอ่อ รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้กันเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะจะเป็น อ่า ตู้เก็บของหรือว่าตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะคะ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนเก็บของเอาวางของใช้ เอ่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่นอันนี้ค่ะ ไมโครเวฟเนาะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นเก็บกระเป๋าเดินทาง แบบที่ใบใหญ่ๆตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บของค่ะ มีลิ้นชักให้ขนาดใหญ่นะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ จะมีตู้เย็นให้ด้วยค่ะ พอเข้ามาตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นทีวีแบบแขวนนะคะ แล้วก็พร้อมกับโต๊ะวาง เอาวางของใช้หรือวางทีวีก็ได้นะคะ ตรงนี้เครื่องเสียง หรือว่ากรอบรูปของตกแต่งเนี่ยค่ะ พร้อมกับลิ้นชักนี่เลยเนี่ยค่ะ เราสามารถย้ายมูฟไป เอ่อ สลับได้นะคะ จะเอามาวางตรงนี้หรือสลับกันได้เลยนะคะ ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น เอ่ โต๊ะเครื่องแป้งให้ค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะมีตู้เสื้อผ้าเพิ่มเข้ามาให้เลยค่ะ นี่ค่ะขนาดใหญ่เลยนะคะ นี่เลย ใส่เสื้อผ้าได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากซื้อไว้อยู่เองให้ลูกหลานที่มาเรียนเชียงใหม่เนาะ หรือว่าเอาไว้ปล่อยเช่า เอาไว้ลงทุนอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะมากๆเลยค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น อ่า เตียงนอนพร้อมกับที่นอนนะคะ ขนาด หก ฟุตค่ะ ห้องนี้มีแอร์ให้หนึ่งตัวนะคะ นี่เลยอยากนำเสนอค่ะ ห้องนี้เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ นี่เลย สวยงามมากๆเลยค่ะ สบายตาเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำของเราก็จะมีกระจกนะคะ อ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ห้องนี้ ห้องน้ำนี้สีขาวสบายตามากๆเลยค่ะอ้อ อย่าลืมบอกไปนะคะ ห้องนี้ระเบียงจะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ห้องที่อิ๋วพามาชมในวันนี้ ย้ำอีกทีนะคะ ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโออยู่บนชั้นสองค่ะ ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ ใกล้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ใกล้กับห้างเมย่านะคะ วันนิมมาน แล้วก็โซนถนนนิมมานนะคะ แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ตรงไปนะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นดอยสุเทพค่ะ ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ สามารถติดตามอิ๋วหรือว่าโทรหาอิ๋วได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อิ๋วทำคลิปต่อๆไปอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ